สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน พ้อกันอีกแล้ว ยามแลงๆ พี่น้อง ประมาณ 5 โมงกว่าเนาะ ลูกสาวไปตัดหญ้านำพ่อไก่ทองพี่น้อง อยู่เดิ่นบ้านนั่นยายเขียวเนาะ ของแม่อาตี้นั่นแหละ ให้เอาสามสอบ มื้อวานนี่บ่ได้ไป เฮาก็สินึ่งข้าวถ้าลูกสาวพี่น้อง ลูกสาวบ่อยู่ เฮาก็นึ่งเอง แม่เพิ่นไปไลฟ์สดขายของนำบ่าวบอยเนาะ เฮาเข้าครัวอยู่พี่น้อง ไล่งัวลงใต้แล้ว มาข้าวบ่หลายพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง เฮาดังไฟไว้แล้ว เบิ่ง ข้างหม้อ จกข้าวเย็น บ่ยากพี่น้อง บ่ได้นิ่งให้ไผ คันบ่มีผู้อยู่ นี่ก็ให้บักสั้น ข้าวยังเกือบเคิ่งติบ มื้อนี้ลงไปกินข้าวเที่ยงอยู่เถียงป้าดำ แกงหน่อไม้ ข้าวที่เฮากินบ่เบิดนี่ก็มาอุ่น มาอุ่นอีกก็ได้พี่น้อง เล่น อุ่นมันก็สิเปื่อยอยู่ มีอาหารเกิดพี่น้อง ลูกสาวบ่ทันมา ยังกวาดหญ้าบ่แล้ว เรียบร้อย นึ่งข้าว
โอ้ย
นี่บ่ต้อง
มาแล้วจ้า
ว้าวเด้
เปิดมาก็ปึ้งจะละลึ่งจึ้งจึ้งอย่าเพิ่งเพิ่ง
เปิดแฟลชนะแม่ลูก จะถ่ายได้จักนาทีแล้วตัวเก่า
5 นาที
สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ข้าเจ้าล่มงัวคำพี่น้องเอ้ย เอาไปหาเจตวนแล้วก็หาเจดำ ก็มาแล่นมาเข่าไล่สดก็ได้แป้งนัวหมักลำไยหมักเงาะ
งัวสดๆเด้อนี่
ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนสาวคนสวยแล้วก็ผู้ใหญ่ใจด
ยังดิ้นดึกๆอยู่พี่น้อง
ี ขอบคุณเอื้อทั้งไต้หวันเนาะที่รักคือบริถิ่มแต่ปะเนาะ
ขอบคุณ FC ทุกคนนะ
อยู่ได้กิน ขอบคุณ FC ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาส้มบ่ถิ่มบ่ปะเนาะ ขอบคุณถูกคำเมนต์คำตีส้ม
ขอบคุณ พี่สาวคนสวยเด้อทางไต้หวัน ก็ให้เงินทองล้น เต็มทงล้นไทยเด้อคุณพี่
นั่นบอกข่าวกับขีดนะที่เฮ้ยมีดนะมามาสิขีดให้มะ
ถุงใหญ่ๆน้อยๆ บ่มันเข้านี่ ขอให้สุขภาพในครอบครัวก็อยู่ดีมีแฮง เฮ็ดงานหยังก็ ขอให้ลื่นไหล เงินไหลนองทองไหลเข้าโฮมเจ้าสุยามสุยาม
เนน
แม่มาพอดินซุกบ่นี่
เนนพูดให้พ่อนค่ะผู้ชม อะเกอะอะเกอะอะเกอะ อันนี้คือดาดแล้วแล้วพี่น้อง ดาดคืออะไรล้วน ล้วนอะไรพี่น้องเฮา ใส่ผักบัวชิงไข่
มัวมากเลยไม่เห็นอะไรเลย โคมอีพอนะ
มีแต่ซีนลาบแต่สีแบ่งก็ไปให้บ่าวบอยพี่น้องเอ้ย
อันนี้นะเนื้อสดๆเลยแต่มันบ่เห็นหยังวะบ่เปิด สดๆนี่คันเขากินคาโค้งมันสิดิ้นดึกดึก จักสิว่าจังได
ถ้าสิบอกว่าเหลือ 2นาทีหนังจะมา
คันว่าบ่ให้กิน บ่ให้กินดิบผัด
ลงคลิปอยู่
แนวอันนั้น
จะบอกว่า
วิถีชีวิตซะ
ช่วงนี้บ้าละครนะจ๊ะ นี่นะแม่ไม่หีบ นี่
หมอหุงข้าวอยู่ใช่หรอ
นี่
ล่างแหละ ฮะ
อีพ่อว่ามันยังเหลืออยู่เนี่ย
อยู่ใส่เฮ้ยเออพี่ ว้ายหมดจื้อเรียบร้อย
ก็เอาไว้ให้ไก่เรา
สีเหลืองๆของต้อง
เฮาซิมนี่อีแม็กล่ะ
ไปไหว้รถก็เลยทักทายตอนกินอีก
นี่พี่น้องผู้ละถ้วยกับพ่อดีแทคนะสิขัวเนาะอันนี้สิไปส่งให้บาบอยเนาะ นี่
แล้วได้กินฮอต3คนพุ่นเลย
นี่ก็ห้องพ่อดีแทคเพิ่นสิขัวพี่น้องเอ้ย เฮาลาบเองแต่ว่า พ่อดีแทคซีมพี่น้องเอ้ยจัก แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บ
ได้ขึ้นไปส่งเขาก็เด้อพี่น้องเด้อ
บ่แซ่บก็ห้ามตี
<laughs> มามาท่านผู้ชมจ้า กินข้าวแลงด้วยกัน
อันนี้ไม่ได้ลองกินเพราะว่ากินแล้วจะมาซีม
เอาขึ้นไปส่งบาวบอยแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะขอซีมก่อนนะ
กินโลดบ่ให้ซีมให้กิน
ไก่แฟดได้ขึ้นไปกันเลย ปิดแฟดก่อน
มามาพี่น้อง ขอบคุณคุณพี่คนสวยอีกครั้งเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองในครอบครัวกิจการ
อร่อย นะ
และ FC ทุกคน
ฮอนฮอนฮอน
เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
กินข้าวติ๊บเดียวบ่
สอง
อร่อยจริงนะก็
เอากินกับผักพี่น้องแล้วก็ปิ้งปลาซื้อตลาดเจ้า บ่มีค้างบ่จักร้อยนี่นะ
ที่ไม่ได้ขอยอันนั้นเลย
เอาก็หวานเชียวเราฟังเพลงจ้ะ
บ่เห็นหูบ่ทันเอา ก็อยู่เผา
อัดพุงมาก่อนพุงออก กินข้าวเจ้ากับอันแกงหน่อไม้ตั้งแต่บ่าย2
อันนี้อร่อยมันจะ
โมงคุณพี่น้องเอ้ยกินบ่อิ่มซ้ำข้าวเจ้าเบิด
พูดแล้ว
ทำไมถึงอันนี้
ว่าเฮิงอ่ะ เนาะ บ่ได้กินชิ้น
จับมาแล้ว
อร่อยมากเลยเนาะ ทำเลยจับทำเลยนะทำโบราณมือ
ยำเย็นออกมาแล้ว
ทุกหน่อยทุกหน่อย
จุกไง
ตะกี้เฮากินดิบอลีรอได้พี่น้องเอ้ย
เออข้าวเออ
คอยได้เลือดมาเนี่ยเขาจะเทลงหมดนะ จะคอยเป็นบ้าวนะ บ่เทลงใส่นี่แล้ว
ถ้าจะให้ยุกินดิบประมาณปี ปีกว่า <coughs> ถ้าอยากหยุดกินเนื้องัวกับ ปีกว่า
เราต้องไม่อยู่
คือหมู
อืม บ่ได้คิดอยากคืออยากก็บ่ได้
ตัวยังหายใจ
น้อง
ขี้เกียจ
บ่ออกอีแม่อย่างพวกอย่างโทรครับ
มีแต่สิเฮ็ดหลอดมาให้ลูกสาวกับพ่อ ทำเนื้อแดดเดียวให้เด้
เอา ดูคอมเมนต์
อ่ะแจกมา
ระวังอาจารย์ตีกันเด้อ
อ๋อ
ล้วนเนื้อ
เรื่อยไว้เฮากับญาติกับเป็นนำ
หนู
อืมอืมอืม
ลาพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี
มาก็กินข้าวลูก กินข้าวรุ่นนังไปนำนังพังที่